วู้ฮู้ว้าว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 
ชิกกี้นายทำอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยขายขี้หน้าชะมัดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพวกเราชิกกี้เอ็นเจกับ 5 วิธีแกล้งเพื่อน
ว้าวมันชะมัด
เฮ้ยชิกกี้
อีฮ่า
นี่ฉันกำลังเปิดคลิปให้นายอยู่นะ
อ๋อขอบใจเปิดเลย
เฮ้ย
วู้
ช่างมันเถอะเอาไปดูวิธีแรกกันเลยดีกว่า
ไปเลย
ไปลุย
Let's go วู้เฮ้ย พะชืบพะชืบ มาแล้วเอาล่ะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ NJ ไม่อยู่บ้านครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีที่พวกเราจะมาแกล้ง NJ กันขอตั้งชื่อวิธีที่1ว่าฝนไก่ เอาละครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือมาที่หน้าบ้านของเพื่อนของเราจากนั้นเราจะทำการสร้าง scaffolding ขึ้นมาหรือก็คือโครงไม้นั่นเองซึ่งแค่วางไว้หน้าบ้านก็ดูน่ารำคาญสำหรับ NJ แล้วแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะต่อเจ้า scaffolding เนี่ยขึ้นไปสูงมากๆเสียดฟ้าไปเลยโดยการต่อเจ้านี่เราไม่จำเป็นต้องกระโดดวางกระโดดบางขึ้นไปก็ได้เราวางจากบล็อกข้างล่างสุดแล้วมันก็จะต่อขึ้นไปสูงแบบนี้เอาละยังสูงไม่พอ โอเคถ้าได้ความสูงระดับนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วว้าวมันสูงมากเลยแฮะแค่เสาสูงๆแค่นี้ก็ดูเกะกะมากเลยเอาละจากนั้นเราจะทำการขึ้นไปข้างบนสุดของ scaffolding นะเราจะทำการวางออกมาให้มีช่องตรงกลางแบบนี้จากนั้นก็ใส่ไก่เข้าไปเยอะๆตรงนี้เลยใส่ไก่เข้าไปเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับทุกคนผมจะทำการขยายออกมาเป็น3ช่องแบบนี้จะได้ใส่ให้ได้เยอะกว่าเดิมอย่างที่บอกครับทุกคนยิ่งเยอะยิ่งดีเอาละเท่านี้เราก็มีไก่มากพอแล้วเพียงเท่านี้กับดักก็เสร็จแล้วแล้วก็ลงไปรอข้างล่างเลยเนื่องจากว่า scaffolding นั้นน่ะสูงมากทำให้พอเรามองขึ้นไปอ่ะเราจะมองไม่เห็นไก่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเพื่อนของคุณก็จะคิดว่าเป็นเสาสูงๆเฉยๆพอเห็นว่ามันเกะกะก็จะทุบทิ้งโดยที่ไม่ได้คิดว่าข้างบนจะมีอะไรร่วงลงมาแต่ทันใดที่เพื่อนของคุณทุบทิ้งนั้นเพื่อนๆน้องๆก็คงจะเดาได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไก่เป็น10 10ตัวก็จะร่วงลงมาใส่บ้านของเพื่อนของคุณยังไงล่ะฮ่าฮ่าเรามารอดู reaction ของ NJ ดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเอาละไปแอบกันก่อนดีกว่า let's go
โอ้ยหนักจะมัดเลยอ่ะวางก่อนดีกว่าเฮ้ย เอาล่ะรีบๆเอาเข้าบ้านดีกว่าขนมเต็มกล่องเลยเอ้ยหนักอ่ะเอ้ยโอ้เดี๋ยวนะเฮ้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ยใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้นะฮะ สูงชะมัดเลยอ่ะ อย่าให้รู้นะว่าใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้เนี่ยโอ้ยสูงเสียดฟ้าเลยแต่ถ้าให้เดานะชิกกี้แง่เลยเนี่ยสงสัยจะสร้างอะไรเล่นพิเรนพิเรนแน่เลยอ่ะเฮ้ยทำไมสร้างแล้วไม่เก็บกันนะไอ้เจ้านี่เนี่ยสูงชะมัดเลยอ่ะเกะกะชะมัดเลยอ่ะฉันทุบทิ้งเลยดีไหมเนี่ย ทุบเลยละกันนี่นะ โอ้ยแจ๋วเลยลวดเดียวล่วงหมดเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้กลมๆ3ดวงนั่นมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย UFO ต้องใช่แน่ๆ UFO มีจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนมันจะลงมาทางนี้เลยอะเฮ้ยอะไรอะรูปร่างประหลาดแถมมีขนแล้วก็มีไข่ร่วงลงมาด้วยเฮ้ยมาใกล้เรื่อยๆแล้วเฮ้ยต้องรีบเอาขนมไปซ่อนแล้วเฮ้ยอย่านะอย่านะ เอ้ย เจ็บว่ะ กลายเป็นไก่ซะงั้นฝูงไก่มหาศาลอยู่ที่บ้านของฉัน เอ้ยไก่ดันเหยียบฉันเองเอ้ยหน่อยแน่
เอ๊ะ NJ ไปไหนกันนะ วันนี้ต้องมาทำงานเก็บข้าวไม่ใช่หรอ ข้าวโตหมดแล้วเนี่ย หน่อยแน่ แอบไปอู้อยู่ที่ไหนอีกแน่ๆเลยไปแอบอยู่ที่ไหนกันนะ
ฟี ขอฟี
อะนั่นไงก้อนสีฟ้าๆตรงนั้น NJ นี่นะ หน่อยแน่ทำอะไรอยู่นะ โอ้โหเฮ้ชัดเลย นอนหลับปุ๋ยสบายใจเฉิบเลยนะ
ฟี ฟี
แถมยังหลับสนิทอีกซะด้วยดูท่าทางน่าจะกินแครอทจนอิ่มแล้วหลับไปแน่เลย
เอ้ย เอ้ยเจ้าเค้กหนีไปไหนเอ้ยขอกินสักคำ
หน่อยแน่ ต้องทำการสั่งสอนซะหน่อยแล้วไม่ยอมทำงานทำการ เอาแหละได้เวลาโชว์วิธีต่อไปพอดี และนี่คือวิธีแกล้งเพื่อนวิธีที่ 2 ลุยกันเลย เอาละครับทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องเขี่ยเพื่อนของเราลงรูที่เราขุดไว้ไปก่อน วิธีนี้จะใช้การได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนของคุณ AFK หรือนอนอยู่นะครับ เอาแหละพอเพื่อนของคุณลงหลุมไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มมา set up ระบบ Redstone กันเลย เมื่อ set up ระบบ Redstone เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ โอ้มีพื้นเป็นรูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอุดแป๊บนึงนะ เท่านี้เครื่องทุบหัวของเราก็จะเสร็จแล้ว และนี่คือเครื่องทุบหัวอัตโนมัติสำหรับเพื่อนของคุณที่ชอบแอบหลับเขาจะต้องตกใจมากๆแน่ๆเวลาเขาตื่นมา NJ จะต้องงงมากแน่ๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนตื่น แต่ว่าเสียงดังขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอ เอาแหละเราไปแอบกันก่อนดีกว่าครับทุกคน แล้วเรามาดูกันว่า NJ จะเป็นยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะแอบข้างหลังต้นข้าวต้นนี้นะครับ มันสีเหมือนผมพอดีเลยฮึบ
ไอ้ทำไมใครมาเปิดปิดไฟเล่นแบบนี้ล่ะเนี่ยไอ้โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเฮ้ย หาใครมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยหัวฉันหัวปูดแล้ว เอ้ย ออกไม่ได้อะ ช่วยด้วย เอ้ยเอ้ยต้องหาวิธีเอาตัวรอดแล้วเอ้ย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 หัวโนเลยอ่ะเอ้ย น้อยแน่เจ้าชิกกี้เอ้ยแกล้งฉันอีกแล้วเหรอเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อยเจ้าชิกกี้อยู่ไหนนะโอ้เดี๋ยวนะอะไรส้มๆแวบๆน้อยแน่เจอแล้วชิกกี้
เฮ้ย NJ มานู่นแล้ว เฮ้ย ว้ายแย่แล้ว
โอ้ ยนี่นายแกล้งฉันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอกล้ามากเลยนะฮะ
เปล่า หายก็เธออู้เองนี่นะ
ฉันไม่ฟังนี่นะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายแย่แล้ว
จะหนีไปไหนฮะมาให้ต่อยสักดอกนึงมานี่เลยเฮ้ยชิคกี้
หายไม่นะไม่นะ หายไปดีกว่าอย่า ช่วยด้วยหายหน่อยแน่ NJ ไล่ต่อยฉันไม่พักเลยแต่ว่าผมก็มีแผนสำรองเตรียมไว้อยู่แล้วแผนสำรองผมก็คือผมได้ทำการเลี้ยงน้องหมาไว้4ตัวนี่ข้างหลังของผมน่ารักเต็มไปหมดเลยเป็นไงล่ะวิธีการก็คือเมื่อ NJ ตีผมในขณะที่น้องหมาอยู่ใกล้ๆน้องหมาจะคิดว่า NJ เป็นศัตรูและพวกน้องหมาก็จะทำการโจมตี NJ เพื่อปกป้องเจ้าของของมันฮ่าเจ๋งใช่ไหมล่ะเอาละตอนนี้เราก็พร้อมแล้วงั้นเราออกไปยั่วโมโห NJ กันดีกว่า let's go
อยู่ไหนนะเห็นวิ่งมาทางนี้นี่นะเฮ้ยชิคกี้เฮ้ยอยู่ในบ้านแน่เลย
เฮ้ย NJ
อ๋อเฮ้ยอยู่นี่นี่เอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นายขำอะไรของนายนะฮะนายกำลังจะโดนฉันต่อยนะรู้หรือเปล่าเนี่ย
อะโจเอ้ยฉันจะบอกเลยนะ NJ ถ้าเธอต่อยฉันน่ะเธอจะต้องเสียใจ
หาหมายความว่าไงอะฉันไม่เข้าใจเลยฉันต่อยนายแล้วฉันต้องเสียใจด้วยงั้นเหรอไม่มีทางอะ
เธอจะต้องเสียใจแน่ๆฉันบอกไว้เลย
อ๋อเหรออ๋อเหรอเอ้ยโหยทำอะไรของนายเนี่ยหาหน่อยแน่
ลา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 อ้อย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 กัดลิ้นตัวเองเลยอ้อยไปดีกว่า
เฮ้ยวิ่งหนีอีกแล้วเหรอเฮ้ยโอ้ยคุณพระช่วยโอ้ my gosh แหมอยู่เลี้ยงกันสี่ตัวก็ดิกหางน่ารักเชียวเฮ้ยหมาใครเหรอ บอกนะว่าหมาตัวชิกกี้น่ะหน่อยจะเอาหมามากัดฉันเหรอไอ้
ฮ่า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 
เฮ้ยชิกกี้แน่จริงก็เดินออกมาเลยสิ
เฮ้เอางั้นใช่ไหมเอาละลุยเลยพลักพวกของข้าลุยเลย
เฮ้ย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 หมาหมา อย่านะ ห
เอ๊ะ
มาน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
เชื่องดีนะชิกกี้
เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมถึงไม่โจมตีล่ะ
หอยน่ารักชะมัดเลยอ่ะหมานายเนี่ยยังไม่เชื่องกับนายเลยอ่ะดูสิ
เฮ้ยเจ้าพวกหมาพวกนายต้องปกป้องฉันสิทำไมถึงไม่โจมตี
โหเอ๋ยชิกกี้นายนี่มันกระจอกชะมัดเลยอ่ะ
ไหน
เน่ๆมาฉันเล่นกับหมานายให้ดูเลยอ่ะ กินเลยเจ้าหมาน้อยโอ้โหดูสิมันหงายท้องให้ฉันเกาพุงด้วยเห็นปะเนี่ยฉันว่านะนายน่าจะเอามาผิดแล้วล่ะไม่น่าจะใช่หมาป่าภูเขาแล้วอย่างเงี้ยมันไซบีเรียชัดๆเลยอ่ะ
หมายความว่ายังไงกันน่ะนี่เป็นหมาที่ฉันเลี้ยงมากับมือนะ
เอ้ยหมาที่นายเลี้ยงมาแล้วไงอ่ะตอนนี้มาเป็นหมาฉันแล้วรู้เปล่า
ไหวอ้อยอ้อยแย่แล้วไห
นี่แน่แก้แค้นสักหน่อย
ว หมาทรยศ
หมาฉันต่อยเดี๋ยวนี้เลยนะชิกกี้ บนดินนักกันเสียให้หมดจะปลูกข้าวโพดสาลีเอ้ยแต่นี่ไม่ใช่ข้าวโพดนี่นานี่มันอ้อย เอาล่ะฉันอยากได้น้ำตาลธรรมชาติเฮ้ยโกโก้เล่นน้ำอีกแล้วตัวเปียกอีกแล้วเนี่ยโอ้โหย การทำขนมที่ดีจะต้องใช้น้ำตาลจากธรรมชาติ
เฮ้นี่แหละโอกาสของฉัน
โอ้ยไปพักหน่อยดีกว่าอากาศร้อนชะมัดเลยตามมาแล้วโกโก้อย่าแอบไปเล่นน้ำอีกแล้วมานี่แล้วมานี่
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เหมือนว่า NJ กำลังปลูก sugar cane เพื่อเอามาทำน้ำตาลและเอาไปทำขนมนะครับ และวิธีแกล้งเพื่อนวิธีต่อไปของเราก็คือ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โต วิธีนี้ง่ายมาก สามารถเอาไปใช้แกล้งเพื่อนได้นะครับ โดยวิธีการทำก็คือ เราจะใช้ string หรือว่าเชือกจากใยแมงมุมนั่นเองนำมาวางไว้บน sugar cane ที่กำลังปลูกอยู่แบบนี้ การทำแบบนี้จะเหมือนการวางบล็อกข้างบน sugar cane ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะทำให้ sugar cane ไม่สามารถโตได้ เราจะทำการวางไว้ให้หมดทุกต้นเลย เหตุผลที่เราใช้ใยแมงมุมแทนที่จะเป็นบล็อกนะครับก็คือใยแมงมุมนั้นมันเล็กมากและบางมากด้วย ซึ่งถ้าไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นมันอาจจะใช้เวลานานมากกว่าที่เพื่อนของคุณจะรู้ตัวว่ามันมีใยแมงมุมวางอยู่ข้างบน และทำให้ sugar cane ไม่ยอมโตสักที น่าจะปวดหัวอยู่หลายวัน เอาแหละเท่านี้ก็เสร็จแล้ว เรามารอดูกันดีกว่าครับว่า NJ จะรู้ตัวเมื่อไหร่เฮ้
นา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  อารมณ์ดีชะมัดเลยฮะ ฉันว่าน่าจะถึงเวลาเก็บอ้อยแล้วล่ะเฮ้ยน้ำตาลของฉันผ่านมาหลายวันขนาดเนี้ยสูงเฉียดฟ้าแล้วมั้ง เอาเฮ้ยไงงั้นน่ะทำไมมันไม่โตขึ้นเลยอะทำไมล่ะ4 วันแล้วนี่นะเฮ้ยไม่จริงนะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเฮ้ยมันผิดพลาดตรงไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าฉันปลูกผิดอย่างนั้นเหรอหรือว่าดินนี้มันไม่ใช่ดินเอ๊ะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนะไอ้เส้นใหญ่ๆเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะเนี่ย นี่นะโอ้โหชัดเลยนี่มันใยแมงมุมนี่นะ อย่างนี้นี่เองเจ้าเส้นใยใสๆนี่แหละที่เป็นต้นเหตุจริงๆแล้วน่าจะเป็นใยแมงมุมมากกว่าหน่อยที่อ้อยฉันไม่โตก็เพราะมีเจ้าใยแมงมุมนี่มันขัดขวางการเจริญเติบโตนี่เองเฮ้ยใครเอามาไว้แบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้โหแล้วมีทุกแถวเลยอ่ะดูสิเฮ้ยการกลั่นแกล้งแบบนี้จะต้องเป็นเจ้าชิกกี้แน่ๆเลยชิกกี้ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแย่แล้ว
ก้อนส้มๆนั่นมันคืออะไรอ่ะถึงฉันจะสายตาสั้นแต่ฉันจำสีก้อนส้มๆนั้นได้เช็คกี้เฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะนายอีกแล้วเหรอเฮ้
เฮ้ยแย่แล้วเห็นได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษโอ้
ย
ย เอาละครับทุกคนวิธีแกล้งเพื่อนวิธีต่อไปวิธีที่ 5 และนั่นก็คืออะไรเอ่ยอยู่บนหัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เอาละครับวิธีนี้เราจะทำการสร้างกับดักนิดหน่อยนะครับซึ่งมันง่ายมากเลยเดี๋ยวผมจะทำการสร้างกับดักไว้ตรงนี้นะครับข้างๆประตูเลยเอาละโอเคและนี่คือหน้าตาของกับดักนะครับง่ายๆ simple simple ไม่มีอะไรมากเลยครับพอเสร็จปุ๊บเราก็ทำการใส่หัวมังกรหรือหัวอะไรก็ตามที่เราอยากให้เพื่อนเราใส่โดยที่ไม่รู้ตัวผมเลือกหัวมังกรเพราะมันใหญ่และตลกดีพอ NJ เดินเข้ามาในบ้านปุ๊บเครื่องนี้ก็จะทำการใส่หัวมังกรให้ NJ โดยที่ NJ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแล้ว NJ ก็จะใส่หัวมังกรเดินไปเดินมาทั่วเลย <laughs> ฮ่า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  เอาละเราไปดูกันดีกว่าครับว่าจะสำเร็จไหม Let's go
ก็วาสนาผู้ใดเนาะในรักได้รู้อ๋อถึงแล้วนี่นะแหมร้องเพลงเพลินเลยชิกกี้เอ็นเจมาแล้วฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อมาแล้ว เอาแหละพร้อมแล้ว
เอานี่รีบๆเปิดประตูได้แล้วชิกกี้
เข้ามาเลย NJ
ฮะโอเคโอเค ฮ่าฮ่าฉันมาแล้วไหนวันนี้จะให้เล่นอะไรอ่ะ
สำเร็จ
โอ้รู้สึกเหมือนเหยียบอะไรฮะเมื่อกี้ ช่างเถอะชิกกี้นี่นายอยู่ไหนเนี่ยข้างบนเหรอชิกกี้
ฉันอยู่นี่หวัดดี
อ๋อ ไหนว่าไงวันนี้จะชวนฉันเล่นอะไรเหรอ อ๋อนี่นายขำอะไรของนายน่ะ
ไม่มีอะไรนะ NJ วันนี้ไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
เอางั้นเหรอวันนี้เล่นข้างนอกงั้นเหรอ
ใช
เอ้ย่โอเคเร็วๆรีบๆมาสิโอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอไปสั่งเค้กแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้เลยได้เลยโอเคโอเคอ๋อ NJ วันนี้ทรงผมเธอดูเท่มากเลย
แหมนายก็พูดเกินไปฉันก็เฟี้ยวเหมือนเดิมนั่นแหละโอ้ยเดี๋ยวฉันไปสั่งเค้กก่อน
โอเค
ลุงกำนัน
โอ้ยหนูเอ็นเจ โอ้โหย อือหือ
ฮะอะไรอะลุงกำนันว่าแต่ป้าติ๋มไปไหนเหรอคะ
ป้าติ๋มไม่สบายว่าแต่เอ็นเจนี่แบบอุ้ยตาม่วงปิดเลย
ฮะหมายความว่าไงอะชิกกี้
ลุงกำนันน่าจะอยากกินมะม่วงน่ะ
ชัดเลยอย่างนี้โดนแกล้งแน่นอน
ฮะโดนแกล้งอะไรอะอ๋อลุงกำนันเป็นอะไรเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลยอะเอาเป็นว่าขอสั่งเค้ก3ก้อนนะคะ
อ๋อโอ้ยได้เลยจ้ามังกรเอ้ยไม่ใช่เอ็นเจ
ไหว
เฮ้ยอะไรอะมังกรอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลยอะ
เอาเถอะนะ
หรือเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรเหรอ
เธออาจจะหน้าเกรงขามเหมือนมังกรก็ได้
โหจริงเหรอเฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วก็คนมันน่าเกรงขามนี่นะไปหาลุงพ่อมดกันลุงพ่อมดสวัสดีค่ะ เรื่องกระเป๋าวิเศษได้หรือยังอะ
โอ้มังกรตัวเบ้อเริ่มเลย
ฮะ มังกรตัวเบ้อเริ่มเหรออะไรอะไม่เข้าใจเลยอะ
โอ้เดี๋ยวนะชิกกี้นี่นาย โอ้เข้าใจแล้ว
อ้าวชิกกี้อ้อมาทำอะไรอ้อโอ้ยชัดเลยอ้อชัดเลยอ้อ ชัดอะไรอ่ะเฮ้ยชัดอะไรอะลุงชาวบ้าน เอ้างงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมวันนี้ทุกคนทำตัวแปลกๆใส่ฉันกันหมดเลยล่ะ
นั่นสินะ ฉันว่าเธอกลับบ้านไปล้างหน้าล้างตาก่อนดีไหมอ่ะ NJ น่าจะดีขึ้นนะ
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละที่ทำตัวแปลกๆนี่เพราะฉันยังไม่ได้ล้างหน้าหรือเปล่านะ อ๋อหอยตัวไม่รับเลยเอ้ยมังกรอ่ะ แล้วสิชิกกี้น่าจะไปส่งฉันที่บ้านไหมเนี่ยถ้าไม่ส่งฉันขอตัวไปก่อนละกันนะเฮ้ยทุกคนเอาแต่ทำตัวแปลกๆอ่ะไปละ เฮ้ยอาบน้ำดีกว่า
ไหวหัวเบลเลอร์เลยครับทุกคน
ฮะอะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร
โอเคแล้วเจอกันนะเดี๋ยวมาใหม่ชิกกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้างหน้าดีกว่าต้องมีอะไรติดหน้าฉันแน่ๆเลยอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะว้ายชิกกี้ ฮ่าฮ่าเอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็เหมือนเดิมเลยนะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยล่ะ
กดเลย
กดกันเยอะๆเลยนะ แล้วก็เข้ามาดูคลิปกันบ่อยๆล่ะ
อ๋อนี่มันหมาตัวใหม่ของเธออย่างนั้นเหรอ NJ
อ๋อใช่แล้วนี่หมาใหม่ฉันเอง ชื่อว่าเจ้าโกโก้
โกโก้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะครับงั้นมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ใช่แล้วเวลาเดิม 4 โมงเย็นเลยนะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไหน
โอ้เดี๋ยวนะเหมือนลืมอะไรสักอย่าง เฮ้ยเช็คชื่อก่อน ใครดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่าแกล้ง
แกล้ง
เฮ้ยงั้นวันนี้ขอไปก่อนนะ ไปจริงๆแล้ว
เฮ้ยเจ้าโกโก้กัดตูด NJ เลยกัดเลยกัดเลย
หมาฉันไม่กัดฉันหรอกนะ
เจ้าเอ้ย
จะกัดนายนั่นแหละ
เฮ้ย